สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ย่านฝนค่ะบ่แม่นหยังเด้เก็บอุปกรณ์แล้วค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านหนองกุงค่ะตำบล เสือโกก อันนี้แผนกคอสตูมนะคะ เก็บของโฮมเมิดพี่น้องมันเป็นฟ้าเป็นฝนค่ะ นี่ก่อนฝนอันนี้ถ่ายทำตอนก่อนฝนสิตกแล้วค่ะนี่บ่รู้ว่าสิตกบ่แต่ว่าลมมันเลือดถือเท่าค่ะ คอสตูมก็เลยเก็บอุปกรณ์ ค่ะไฟทั้งเวทีกับ ดับ มันกำลังเคลียร์กันอยู่ทึ่งๆ เอาเต็นท์เอาหยังขึ้นกลางค่ะพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศก่อนฝนสิตกเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่แผนกคอสตูมนะคะนี่คอสตูม พากันเก็บของเอาผ้ากระสอบ ปิด แอ้มไปหมดเลยค่ะนี่พี่น้อง ค่ะ นี่คือแผนกคอสตูม อันนั้นน้องแพรวธิดาค่ะพี่น้องกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ พี่น้อง อันนี้เต้นผ้าเพิ่นก็ขนนั่น <laughs> ห่านผ้ากันทั้งเวทีล่ะค่ะ นี่ค่ะ น้องแพรวธิดา <laughs> กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ ค่ะ ทั้งเวทีก็ชุลมุนค่ะเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีพากันเอาเต้นเอาหยังขึ้นกั้ง ฝนย่านมันมากค่ะเพราะว่าไฟฟ้าเหลี่ยมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ลมมา ที่ฝนรินนี่ค่ะภาพบรรยากาศค่ะพี่น้อง อันนี้ก่อนฝนตกค่ะ ชุดกินนารีค่ะ ย่านเปียกฝน ขน อุปกรณ์โชว์สีเขียวสีส้ม ห่อไว้เรียบร้อยค่ะ บ่ให้มันเป็นคือจังสุเทีย ค่ะ เดี๋ยวหาจังไดก็สิไล่ให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เต้นรถกับปิดฝาไว้เรียบร้อยค่ะ ขอภาวนาอย่าตกแต่ละค่ะถ้าตกก็ฟ้าวตก <laughs> ขอบคุณค่ะ